ส่วนนี้คือเห็ดที่เราจะเอาลง นี่ก็จะอม อันนี้เด็กโอ้ นี่ ผักอีตูก็เต็มเต็ม อ้าวเห็ดลงโอ้ เนี่ย โอ้ นี่แตงครับนี่ที่เรามาส่วนนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ครับนี่ เราไปเฉาะมาวันนี้ตอนเจ็บเราไม่ได้ถ่ายแล้ววันนี้จะแกงตอนเย็นครับทุกคนครับผมมาพักไว้ก่อน เอามอบเตียงให้กับยายจวบครับนี่ เตียงกับสตอนี่ บวชแตง สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นิยมชมทุ่งเราก็จะออกไป ด้านนอก เพื่อจะไปทำหน่อไม้แกงกัน บรรยากาศกำลังดี เปิดประตูก่อน อู้เดี๋ยวหยกจะออกเดี๋ยวหยกเดี๋ยว เอารถก่อน ไปครับทุกคนเดินทาง กิจกรรมวันหยุดไม่มีอะไรมากไปทำหน่อไม้แล้วก็แกงกินกันในกลุ่ม สมาคมของเราเนี่ยครับ ไปดูกันว่ามันจะ อร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือใส่อะไรมั่ง แต่ขั้นแรกเราต้องไปปอกเปลือกเฉาะไปก่อน เดี๋ยวทีมงานแม่บ้านเขาจะมาทำกันเองครับทุกคนครับ ไป ทำยังไงเห็นแต่เจเพียนจะทำแป๊บเดียวแป๊บเดียว ตัวอย่างทำให้ดู อ๋อทำอย่างนี้อู้คนทำเป็นก็ไม่มาบอก อ๋อกรีดข้างก่อนแล้วเปิดโอ้ เราฉอยตั้งนานดีไม่เข้ามือ
ที่ให้แท้
ถึงว่าเยเพนทำแป๊บเดียวปึ๊บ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  โอ้
สารยังปอกหน่อไม้
<laughs>
เอ๊ะเมื่อตอนนั้น
ปอกเรียบร้อยตอนนี้ก็หั่น อันนี้ไปทั้งแกงทั้งต้มกระดูกหมูนี่ หน่อไม้สดสดนี่ทุกคนครับนี่ หน่อไม้เราต้มเรียบร้อยทีน้ำยานางลง ต้มต่อครับทุกคนครับนี่ พอเราต้มเทน้ำออกน้ำหนึ่งแล้วหน่อไม้สุกเรียบร้อย ตำเครื่อง น้ำยานางลง ยานางปั่นมาเรียบร้อย นี่
สองถุงบ่พอนะต้องอีกถุงหนึ่ง
ส่วนนี้คือเห็ดที่เราจะเอาลง นี่ก็จะอม อันนี้เด็กโอ้ นี่ ผักอีตูก็เต็มเต็ม อ้าวเห็ดลงโอ้ เห็ดรวมเห็ดขอนเห็ด อะไรมั่งก็ไม่รู้ ส่วนนี้ก็จะต้ม กระดูกหมูครับต้มจืดอีกส่วนหนึ่ง ส่วนนี้อะไรล่ะนี่ โอ้นี่ต้มยำกระดูกหมูอ่อนโอ้หลากหลายเมนู ต้มไปก่อนค่อยต้มพรุ่งนี้ว่าอย่างนั้น แกงหน่อไม้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับนี่โอ้ หน่อไม้สดๆหอมมาก